ว้าว อะไรนะ หูกล่องสุ่มที่ฉันรอมานานนี่ รอตั้งนาน หวังว่าจะได้ของดีนะ เรามาเปิดกันเลยดีกว่า เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะฉันรอมันตั้งนาน นานแสนนาน ได้แค่นี้
ไม่ต้องเซ็งจ้า ถ้าสั่งจาก BKrent อะไม่ต้องสุ่มของดี เพราะที่นี่เขามีแต่ของดีๆ คุ้มราคาให้เสมอค่ะอ่ะ
โปรแกรมอะไรอ่ะ เชื่อใจได้หรอ
นี่จ้า เขามีรีวิวหน้าเพจทุกวัน ส่งของทุกวันไปดูที่หน้าเพจสิ bkrent Software
งั้นแบบนี้ก็เปิดได้ไม่นานสิ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ
bkrent น่ะเขามีมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แถมลูกค้านะ มีเป็นร้อยๆเจ้า ที่สำคัญนะ ซื้อกับ bkrent ดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยจ้า
เยี่ยม แล้วแบบนี้ถ้าสนใจจะทำยังไงล่ะคะ
ถ้าสนใจก็เข้าไปส่องที่หน้าเว็บไซต์ bkrent ก็ได้ หรือถ้าจะซื้อก็มีช่องทางการสั่งซื้อเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์มาได้ที่ @bkrent ค่ะ bkrent ไม่ต้องสุ่มของดี เพราะเรามีแต่ของดีๆ และคุ้มค่าให้กับคุณค่ะ ลืมบอก bkrent นะคะ เขาจะส่งทุกออเดอร์ด้วยเคอรี่ค่ะ มีประกันทุกๆออเดอร์ หมดห่วงเรื่องการขนส่งได้เลย bkrent มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ